นี่ครับน้องลิซ่าฮะ ที่เราทราบข่าวว่ามาเมืองไทย ร้านหมูกระทะแถวโชคชัย4ฮะพลาญชัยบาร์บีคิวโชคชัย4
ลิซ่านั่งโต๊ะไหนคะ
เราเติมพริกก่อนเราชิมแล้วเปรี้ยวๆหวานๆ
แต่เขาคงผัดไว้แล้วอะ
ให้เลยมากินหอยทอดไม่ต้องกินอื่นกินแล้วกลับเลย
ก่อนดูอย่าลืมกด sub ให้ถึง1 ล้าน sub นะคะ
ต้อนรับกลับกรุงเทพครับ
นี่คืออะไร
ต้อนรับลีส้วมกลับกรุงเทพครับ
จะเอาไปตั้งไว้ที่บ้านได้ป่ะ อ่ะ5 4 3 2สวัสดีค่ะ ช่างแป้ง EP นี้นะคะ เราอยู่กันที่พลาญชัยหมูกระทะนั่นเอง
นี่
อยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกหมูกระทะลิซ่าก็คือหลังจากที่ลิซ่ามากินเนี่ยเราก็อยากจะ in trend กับเขาบ้าง เราก็เลยแบบตามมากิน แล้วก็จะมากินกัน2คนมันก็จะไม่สนุกใช่ไหมเราก็เลยมีคุณเอและคุณกระต่ายนะคะมากินด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถสั่งทุกอย่างในเมนูได้ อ่ะถ้างั้นเราสั่งตามลิซ่าเลย
เห็นแล้วอยากกินมาก
เราต้องสั่งอะไรคะ
หมูหมัก
หมูหมัก เนื้อหมัก
หมูสามชั้น
ปลากระพงด้วยได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะ ปูอัดปูอัดปูอัด
ไร้สาระอ่ะเพื่อน
อยากกิน
จุดประสงค์ก็คืออย่างตอนที่แป้งไปสิงคโปร์ใช่ไหมคือที่สิงคโปร์อ่ะหมูกระทะคือ
ดังมาก
ดังมาก แล้วก็คือคนที่นู่นก็จะพูดถึงแต่หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะ คนสิงคโปร์คนจีนอย่างเงี้ยเขาอินกับหมูกระทะมาก
คือสิงคโปร์มีร้านหมูกระทะเยอะมากแล้วมันจะมีย่านคนไทยนะคนไทยเลิกงานเสร็จก็จะไปกินหมูกระทะกันเดี๋ยวเราชิมร้านนี้แหละ
ก็ลิซ่าก็ทำให้กระแสหมูกระทะกลับมาฮิตอีกรอบหนึ่งลิซ่านั่งโต๊ะไหนคะ อ๋อ เดี๋ยวเขาลุกไปแล้วเราย้ายไหม
แป้งเขาอยากจะเอาหน้าไปถู
ตอนนั้นจองอะค่ะ
โต๊ะนั้นจอง อันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มสูตรที่นี่ใช่ปะคะ
เราเติมพริกก่อนเราชิมแล้วเปรี้ยวๆหวานๆ
เปรี้ยวหวาน ก็คือถ้าเกิดต้องการเปรี้ยวเผ็ดหรืออะไรก็ใส่เพิ่มได้ ขอใส่พริกเพิ่ม
น่ารักอ่ะเขาแปะนี่เนยแข็งมาให้ด้วยข้างบน
มันมึง มันมึง หมูยังไม่สุกเราก็กินข้าวไปก่อน
ชิมก่อนนะครับ
แต่เขาคงผัดไว้แล้วอะ
ขอชิมพี่ค่ะ
ให้เลย เรามาชิมกันว่า หมูหมักเนื้อหมักที่จะเปื่อยแค่ไหนนะครับ
แต่ว่าดีตรงที่หมูเป็นหมูลีนไม่ชอบเวลาไปแล้วเจอแบบหมูมันๆอย่างเงี้ย
เอาใส่นี่ ไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่
อันนี้แบบหมูลีนลีน
การกินหมูกระทะคือการต้องแย่งกัน
หรอส่วนใหญ่จะรอเขากินเสร็จก่อนค่อยกินต่อคือพอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาจริง
มาหรือยังมาหรือยังที่การกินหมูกระทะที่ถูกต้องคือเราต้องปิ้งหมูให้สุกก่อนนะคะ
น้ำ เป็นความรู้ที่ต้องรู้อยู่แล้วนะ
บางคนไม่รู้มึง
ใกล้สุกแล้วนะครับใกล้สุกนะครับ
อยากลวก
เนื้อนุ่มมาก
ตับชิ้นใหญ่มากนะคะ ให้ดู ใหญ่จริง จิ้มค่ะ
ได้ไหม หมูสุกแล้วนะเนี่ยสุกมากเลยนะ
นิ่ม หมู
หมูอยู่นี่
ดีไหม
หมูนิ่มนะเอาตรงแล้วก็ไม่ยุ่ยอร่อยดีครับอ่ะเป็นร้านที่ผมชอบแล้ว อุ้ย อุ้ยโอ้ก็ หอยทอดเหรอครับ ต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดานะมันไม่ใช่เป็นแผ่นๆนะมันเหมือนเป็นเกี๊ยวกรอบเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้คือหอยแมลงภู่นะคะ ตัวใหญ่มาก
ดีป่ะ
อร่อย อร่อย
ดีใจเลยอ่ะ
รู้สึกเหมือนต้องสั่งผัดไทยเลยอ่ะ ลอง
ที่อื่นนะครับหอยทอดมันจะเป็นแผ่นๆใช่ป่ะที่เนี้ยแป้งมันเป็นกรอบๆแยกมันเป็นชิ้นๆซึ่งแบบเฮ้ยดีมากอ่ะ
จอนรีวิวแบบละเอียด
อร่อยมากแป้งกรอบอร่อยจริงแป้งกรอบหอยก็สดใหญ่ไม่เค็มไม่มันอ่ะเป็นร้านที่ผมชอบแล้วอร่อยมากมากินหอยทอดไม่ต้องกินอื่นกินแล้วกลับเลย
เขาบอกว่าผัดไทยกับหอยทอดอร่อย แล้วพอเรากินหอยทอดแล้วเรารู้สึกว่าอร่อยเราก็เลยอยากลองผัดไทย
ผัดไทยต้องอร่อย
หมูกระทะที่ถูกลืม
ไม่กินแล้ว
โอเค รสชาติดีอะ
โอ้ย โอ้ อร่อยนุ่มๆเปลี่ยนชื่อไหม
เปลี่ยนชื่อเป็น
เป็น พลาญชัยหอยทอด
มึง
อร่อยทำแบรนด์ลูกกันเลยเนี่ย
มาเรามาชิม
มาแล้วมาแล้วเขาคือชื่อของพลาญชัยหอยทอด
ทำไมร้านขายหอยทอดถึงต้องขายผัดไทย
กระทะเหมาะเหมือนกันกระทะที่ใช้ดีเหมือนกันมันเป็นแบรนด์ผัดง่าย
เรามาชิมกันดีกว่า
นี่หมูจริงๆเหรอ
อันนี้เป็นอาหารประจำชาติ
กินหัวปีด้วยจะได้เรียกน้ำนม
เย้มาค่ะ ชิม ก็อร่อยนะ แต่เอาแบบตรงไปตรงมาคือ เราไม่ใช่เป็นคนชอบกินผัดไทยเลยไม่รู้ว่าผัดไทยที่อร่อยรสชาติมันต้องเป็นยังไง
เอามาต้องหวานมากกว่านี้หน่อยแล้วก็เส้นต้องหนึบกว่านี้แต่ก็ไม่แย่นะอร่อยจริง
แต่ว่าถ้ามาต้องสั่งหอยทอด หอยทอดเมื่อกี้สั่งไปอีกหนึ่ง
อร่อยมาก กลับไปที่หอยทอด
กลับมาที่หมูกระทะ อร่อย คือเราเป็นคนชอบกินพริกไทยดำ อันนี้มันก็คือมันก็จะมีแบบรสชาติพริกไทยอร่อยนะ ชอบ ก็กินได้อีก
อร่อยนะ
นี่ค่ะ
น้ำอร่อยอ่ะ
อร่อย เติมอีก เติมอีก เติมน้ำอีก อร่อยค่ะคุณได้ไปต่อค่ะน้ำซุป
ขอกินได้หมู
คือตอนนี้ทุกคนแบบเกี่ยงกันแบบเกี่ยงกันเอาน้ำใส่ เกี่ยงกันแบบรับของอะไรอย่างเงี้ย คือกูจะแดก
เดี๋ยวพี่แป้งจะกินเลย
โอ้พริกไทยเยอะมากนะกินไปกินมาเนี่ยรู้สึกแบบร้อนพริกไทยอ่ะ
ชอบ มีอะไรยังไม่ได้สั่งอีกเอามาให้หมด
I said I can't hear you, so you.
ขอส่ง location ให้พ่อหมี พ่อหมีอยากกินหมูกระทะ อ่ะเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าสำหรับใครที่อยากจะมากินพลาญชัยหมูกระทะก็คือควรจะมาวันธรรมดา แล้วคือร้านเปิดตั้งแต่บ่าย3 โมง เพราะฉะนั้นก็คือมาตั้งแต่ร้านเปิดเลย ก็จะได้แบบคนไม่เยอะกำลังดีเสาร์อาทิตย์หรือว่าแบบช่วงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้คือคนเยอะใช่ไหมก็ฉะนั้นก็มาก่อนเวลางานเลิกหรืออะไรอย่างเงี้ย
หอย และถ้ามาต้องสั่งอะไร
หอยทอด
ดูครับมันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆมันเป็นแบบมันไม่เป็นแพรแป้งใครจะกินกินเลยจอมพอแล้วหอยทอดเนี่ยตะกี้กินไปเยอะมาก
เดี๋ยวกูกินเอง กรอบมากเลย นี่คือกลับไปนี่คือแบบนมตันแล้วนะคะ กินของมันเยอะๆไม่ได้ โอเค happy ไม่ได้กินค่ะ มีแต่คนสิงคโปร์บอกว่าทำไมไม่ไปกินหมูกระทะ แล้วก็แบบทำไมต้องกินหมูกระทะ จนกระทั่งแบบมีกระแสลิซ่าเนี่ยแหละ เป็นคนไม่ค่อยตามเทรนด์เท่าไหร่
หมูสามชั้น
เอาอยู่นี่นี่เองหมูสามชั้น
ไหนพริกไทยเยอะมาก
ชอบมาก จุดเด่นของที่นี่คือส่วนมากเขาแบบเน้นแบบรสชาติหมักพริกไทยใช่ปะ สู้ต่อ ลูกตาลร้อยแก้ว2ค่ะ ตอนนี้เราจบเมนูหมูกระทะแล้ว ตอนนี้เราเป็นเมนูของหวาน
รู้สึกเมาเมาอ่ะทั้งที่ไม่มีเหล้าเลยงงอ่ะ นี่ขนมของเราวันนี้แป้งไม่ให้กล้องดูเลยอ่ะ
ลูกตาลลอยแก้ว เป็นคนชอบกินลูกตาลมาก แต่ว่าชอบกินลูกตาลแบบใสๆอ่ะ อันนี้แข็ง
ของเรานิ่มของเรานิ่ม
เอาเหรอทำไมของจอนนิ่มอ่ะ
ลูกตาลมัน control ไม่ได้ไหม โอ้ย
ชิ้นนี้อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
สดชื่นอ่ะจบดีอ่ะจบดี happy
ชอบน้ำซุป ชอบผักที่ต้มและนิ่ม
ส่วนผมนะชอบหอยทอดรู้สึกว่าร้านนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นพลาญชัยหอยทอด
คือไม่เคยกินร้านอื่นเลยไม่รู้ว่าหมูกระทะที่มันอร่อยมันต้องรสชาติแบบไหน อันนี้ก็คือกินได้
ก็อร่อยนะ
ส่วนน้ำจิ้มรู้สึกว่าหวานไปนิดนึงก็เอาน้ำปลาเติมได้ เอ๊ะกับกระต่ายนะคะ
หมูหมักก็โอเคอร่อยแล้วก็น้ำซุปดีพี่เอ
ก็อร่อยอร่อย
ชอบน้ำซุปที่สุด เพราะว่าเป็นคนชอบกินอะไรแบบเผ็ดร้อนเผ็ดร้อน ให้เดาเท่าไหร่
2,000
2,000หรอ
ไม่ถึง 1,600
2,500 ใครเดาไกลสุดจ่ายตังค์โอเคปะ
โอเค
1,630อ้าว
พี่จอนถูก
1,630
หวย
1,600
หวยเลย 1,600
พี่แป้ง2,500
กูจ่าย ค่าทั้งหมดคือ 1,630 บาทนะคะ
แม่นมากมาก สวยมากเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ทำให้ค่าอาหารถูกลง ไม่เป็นไร
ดีใจ ทายถูกกินฟรี
เอ๊ะ อันนี้ควรจะต้อนรับครูกลับมาไม่ใช่หรอ
ใช่ต้อนรับยังไงก็ทำบุญให้เพื่อนไง
ราคากับสิ่งที่ได้โอเค
คุ้มมาก
คุ้มมาก เพราะว่านี่เรียกว่ากินทิ้งกินขว้างเลยดีกว่า หอยทอด 2 ผัดไทย 1 ขนมอีก แล้วก็เยอะแยะมากมายแต่ไปหมดก็คือคุ้มมาก ใครที่อยู่แถวโชคชัย4หรือไม่ต้องอยู่แถวโชคชัย4ก็ได้ ก็แนะนำให้มานะคะ แต่ว่าอย่ามาตอนเวลารถติดนะ เพราะว่าแถวนี้รถติดมาก อะไรที่ต้องสั่งเลยก็คือหอยทอดต้องสั่งห้ามพลาดใครอยากจะให้แป้งเนี่ยไปรีวิวร้านอาหารที่ไหน หรืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ และที่สำคัญกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็เข้านะครับขอ
อย่าไปพูดชื่อเขาช่องเราคิดไม่แพงค่ะ แล้วเราก็แบบขายของแบบสุดๆไปเลยอย่างเช่นแบ็คคิวนะคะ
<laughs> ที่ไม่อยู่ก็ฉีดได้เลยครับ
ที่ไม่อยู่ก็ฉีดได้ กระเป๋านะคะ
ดัตเดิล
Daddle XOXO ลด 10% นะคะ
ลด 10% นะครับ
ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้ ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันก็ต้อง subscribe แหละ เพราะว่า subscribe แล้วเนี่ย
พลาดสิ่งดีๆเดี๋ยวพลาดสิ่งดีๆ
เรามีแบบแจกแถมส่วนลดแล้วก็ขายของรัวๆเลย โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ละกัน
บ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบาย